มีอีกหนึ่งคำถามที่น่าสนใจนะครับกับเพื่อนๆที่สอบถามเข้ามาว่าตอนนี้ใบ2เพสลาดแล้ว แล้วก็ใบ3พรีเราจะเริ่มใส่ปุ๋ยอะไรยังไงดีเพื่อที่จะเตรียมทำลูกนะครับวันนี้เกษตรตอง8มีคำตอบครับผม อย่างที่บอกไปว่าการทำลูกทุเรียนนะครับไม่ใช่ว่าพอถึงใกล้เวลาแล้วเราค่อยไปสะสมอาหารอันนั้นอาจจะเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นักนะครับจริงๆการสะสมอาหารต้องเริ่มสะสมตั้งแต่ชุดใบ1ใบ2ใบ3มาเรื่อยๆเลยคือให้มีธาตุอาหารครบทั้งหลักรองเสริมนะครับในแต่ละรุ่นแต่ละชุดเข้ามาเลยนะครับแต่พอช่วงตอนที่จะเริ่มทำลูกทำดอกนะครับเราก็จะมีการปรับสูตรปุ๋ยเล็กน้อยเพื่อที่จะ เพิ่มตัวกลางตัวท้ายนะครับตัวกลางที่สะสมเกี่ยวกับเรื่อง เปิดสะสมเรื่องดอกนะครับให้เพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นจากเดิมทีที่ช่วงทำใบเราอาจจะเป็นสูตรสูงต่ำต่ำนะครับหรือสูงต่ำกลางเราก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นต่ำสูงสูงนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆส่วนจึงจะได้นิยมหรือว่าได้ยินคำว่า8 24 24นะครับเพราะช่วงตอนที่ใบ3นะครับเขาเรียกว่าเริ่มกลางไปในลักษณะของ ฝักดาบขึ้นไปแล้วนะครับก็จะมีการใส่8 24 24แต่คราวนี้เราจะต้องดูให้มันควบคู่กับฟ้าฝนด้วยที่สอบถามไปว่าอยู่จังหวัดอะไรนะครับภูมิภาคไหนเพราะแต่ละภาคเนี่ย การหยุดของฝนจะแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำโดยธรรมชาติโดยอิงจากฟ้าฝนนะครับเราก็จะดูลักษณะชุดใบให้มันพร้อมกับฟ้าฝนไปด้วยนะครับแต่ถ้าใครที่ทำสารก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับอีกกรณีหนึ่งคือทำสารก็คือสามารถทำแบบสู้ฝนได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการสะสมนะครับ ช่วงที่จะทำดอกก็จะเน้นตัวกลางตัวท้ายสูงนะครับแล้วก็เน้นตัวรองเสริมจากกลุ่มพวกแมกนีเซียมแมงกานีสในช่วงทำใบก็อาจจะสลับมาใช้กลุ่มแคลเซียมโบรอนสะสมมากขึ้นนะครับเพื่อให้มีการเพียงพอต่อการที่จะเริ่มทำดอกได้แล้วก็ทำให้ขั้วเหนียวสมบูรณ์แล้วก็พัฒนาไปเป็นลูกต่อไปได้จริงๆรายละเอียดตรงนี้จะค่อนข้างลึกมากๆนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวมีเวลาเราจะทำเป็นวิดีโอแบบยาวๆแบบสัก10นาทีนะครับให้กับเพื่อนๆได้ติดตามรับชมข้อมูลกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็ต้องขอบคุณคำถามเบื้องต้นที่สอบถามเข้ามานะครับอยากได้ความรู้สาระดีๆตรงนี้นะครับก็สามารถกดติดตามไว้ที่ช่องเกษตรตอง8นะครับทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาด้วยทุกการติดตามด้วยแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ